สวัสดีนะครับ วันนี้ ทางร้าน Defect จะ นำเสนอนะครับ การใช้โปรแกรม CorelDRAW นะครับเวอร์ชันสิบห้า ในส่วนของการใช้ ตัว Bezier นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานของ Illustrator ก็จะเทียบได้กับ ตัว Pen Tool นะครับ หรือตัวปากกานะครับ ใช้การยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เลือกโปรแกรม CorelDRAW นะครับเวอร์ชันสิบห้า ขึ้นมาก่อนเลย อ่ะหน้าจอขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยครับ กด New ครับ สมมุติว่าผมใช้คำว่า test นะครับปื๊ดออกมานะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะใช้ตัว Bezier Bezier อยู่ไหนนะครับ Bezier จะอยู่ในอุปกรณ์นะครับ Freehand Tool นะครับ Freehand Tool คือตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับ บริเวณนี้ อันแรกเป็น Shape Tool อันที่สองเป็น Crop Tool อันที่สามเป็น Zoom Tool อันที่สี่เป็น Freehand Tool นะครับ ให้เราคลิกค้างไว้นะครับใน Freehand Tool แล้วเรามาลากลงมาเลือกตัวที่สามครับ Bezier นะครับ คลิกปื๊ดลงไป รูปร่างลักษณะมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ การใช้งานนั้นนะครับจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา กดปุ่ม เพื่อสร้างจุดสตาร์ท จุดแรกนะครับ ให้เราคลิกลงไปก่อนปั๊บหนึ่งครั้งเนี่ยครับเราก็ได้จุดสตาร์ทจุดนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราไปลากจุดสุดท้ายที่เราจะลากเส้นนะครับ ในที่นี้ผมสมมุติว่าผมลากจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย ปั๊บกดค้างไว้นะครับ คราวนี้เมื่อเรากดค้างเนี่ยเราจะได้เส้นตรงมาหนึ่งเส้น เชื่อมระหว่างจุดแรกกับจุดสุดท้ายนะครับ ในที่นี้เรากดค้างอยู่นะครับ หลังจากนั้นให้เราลากเมาส์ไปทางด้านขวาครับ ปื๊ดจะสังเกตว่าจะเกิดแขนขึ้นมาสีฟ้าๆเนี่ยครับสองแขน ถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นบนนะครับ ลากขึ้นบน ตัวเส้นตรงเมื่อตะกี้เนี่ยก็จะโค้งขึ้นมานะครับ ลักษณะของโค้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เราเลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะโค้งตามหัวลูกศรไอ้ตรงหัวลูกศรตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นจุดกำหนดนะครับ จุดที่ ต้องการเน้นรูปโค้งนะครับ อย่างสมมุติว่าเราต้องการให้มันโค้งตรงจุดเริ่มต้นนะครับ มากๆ เราก็ เลื่อนเมาส์ไปทางด้านขวาเพื่อให้หัวลูกศรเนี่ยชี้ตรงไปถึงจุด เด่นไอจุด จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ ดึงขึ้นจะเห็นว่าตรงปลายมันก็จะโค้งมากๆนะครับ ตรงจุดสุดท้ายใกล้ๆจุดสุดท้ายก็จะโค้งน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้จุดสุดท้ายเนี่ยโค้งมาก จุดเริ่มต้นเนี่ยโค้งน้อยเราก็ เลื่อน เมาส์กลับมาอยู่ใกล้ๆจุดสุดท้ายครับ เพื่อให้ลูกศรมันจะชี้อยู่ตรงใกล้ๆจุดสุดท้าย แล้วลองบิดดูครับ นะครับ บิด บิด บิดออกไปนะครับ ความโค้งมันก็จะโค้งอยู่สุดท้ายนะครับ นี่คือหลักการการใช้ bezel เมื่อเราเห็นว่าคงที่แล้วนะครับ คงที่แล้วเราก็ปล่อยเมาส์ปุ๊บ มันก็จะค้างเป็นรูปแนวอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราค้างตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากดปุ่ม arrow นะครับ เพื่อจะ ปลดจากคำสั่ง bezel ออกไปนะครับ เราคลิกลงไปปุ๊บ แล้วตอนนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขตัวเส้นตรงนี้อาจจะปรับเป็นเส้นหนา ยืดให้ยาวขึ้นอะไรทำนองนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปคลิกตรงตำแหน่งว่างๆปั๊บมันก็จะหายไป เราก็ไม่ได้แก้ไขตรงเส้นนี้แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วสามารถแก้ได้ครับ เราก็จิ้มลงไปอีกครั้งหนึ่งตรงเส้นนะครับ แล้วก็เลื่อนที่แก้ไข อาจจะเพิ่มความยาวหดลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ ข้อดีของ Bezier นะครับ สามารถเอาไปคัดลอกลายรูปได้นะครับนะครับ ใช้งานใช้งานยังไงนะครับ อ่ะให้ผมกด delete ไปก่อนนะครับปึ๊ด คราวนี้ผมจะไปหารูปนะครับ ที่เอามาคัดลอกลายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อ่ะเอารูปของน้องแอนนะครับ รูปน่ารัก เอารูปไหนดี เอารูปแบทแมนรูปนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้ผมจะย่อให้เล็กลงนิดนึง รูปแบทแมนอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ เปิด แบทแมนอันนี้นะฮะ แล้วเปิด CorelDRAW ขึ้นมาอ่ะย่อลงไปอีก ให้มันเล็กๆกัน ดึงรูปแบทแมนลงไป ปั๊บ แล้วก็ได้รูปแบทแมนมา ขยายจอให้เต็มจอครับ คราวนี้เวลาเราจะทำรูปแบทแมนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลากเส้นผ่านตัวแบทแมนเนี่ย จะทำให้รูปต้นฉบับเนี่ยมันเลื่อน เพราะนั้นให้เราล็อกรูปฉบับให้เลื่อนที่ก่อนนะครับ วิธีการก็คือคลิกตรงรูปนะครับ ให้มันเกิดเป็นจุดจุด ครอบรูปไว้ แล้วมาคลิก arrange นะครับ ข้างบน คลิกลงมาและเลือก Lock Object ครับผม คราวนี้เราก็ไม่สามารถแก้ไขรูปต้นฉบับได้ ไม่สามารถเลื่อนอะไรได้เลยนะครับ แต่ยังซูมได้อยู่นะครับ ซูมได้ นะฮะ คราวนี้เราเริ่มคัดลอกลายครับ คราวนี้ผมจะเริ่มคัดลอกลายตรงเขาของแบทแมนก่อนนะครับ ให้เรามาคลิกมาคลิก Freehand Tool และเลือกตัว Bezier นะครับ ตัวที่สาม อ่ะครับ ซูมลงไปเลยครับ เพื่อความชัดเจน จะเห็นว่าตรงโคนมันนะเป็นตรงๆ มีโค้งนิดเดียวนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทำโค้งนิดเดียว อ่ะจุดแรกปั๊บกดลงไปนะครับ จุดเริ่มต้น แล้วมากดจุดสุดท้ายปั๊บ แล้วเราก็ลากออกมา ด้านขวานะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้น อ่าได้แล้วครับ อันแรก อย่าลืมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรง arrow ปุ๊บ แล้วคลิกที่ว่าง เราก็ได้มาหนึ่งเส้น ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า มันยังไม่ชัดนะครับ เราก็ใช้เมาส์เลื่อนลงไปได้ เอ้ยไม่ตรงตำแหน่ง เราก็ใช้เมาส์เลื่อนลงได้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสีเส้นมองไม่ชัด เปลี่ยนให้มองเห็นชัดได้ครับ ก็คือตอนนี้ลองคลิกอยู่แล้วมาคลิกรูปนี้ครับ สีมันก็จะกลายเป็นสีเหลือง แต่สีเหลืองตรงนี้ก็คือเป็นสีที่เราเทอยู่ข้างบนนะครับ เวลาคลิกเมาส์เนี่ยเราคลิกขวาแทนนะครับ อ่า มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ คลิกว่างๆ ต่อไปเราจะเชื่อมนะครับ ตั้งแต่จุดนี้จนไปถึงจุดปลายนะครับ ของเขาแบทแมน ก็เลือก bezel เหมือนเดิม ตอนนี้รูปมันเปลี่ยนเป็น bezel อยู่แล้วนะครับ พอเราเลือกเป็นครั้งสุดท้าย เราก็จิ้มลงไปได้เลย อ่ะ เราซูมหน่อยครับ หาจุดสุดท้าย ปั๊บ มันจะได้ต่อกันพอดี แล้วก็ซูมเอาออกมา แล้วมาเปลี่ยนจุดสุดท้ายจุดนี้ของแบทแมน แล้วก็โค้งนะครับ ลากออกไปโค้งโค้ง พยายามเลื่อนให้มันพอดีที่สุดนะครับ ปึ๊ด เสร็จเรียบร้อย ก็มาคลิก arrow แล้วมาคลิกที่ว่างนะครับ ต้องการสีเอ็นชัดเจน ก็คลิกตรงเส้น แล้วคลิกสีเหลือง คลิกขวานะครับ ไม่ใช่คลิกซ้าย ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสีเหลือง ต่อเส้นใหม่ครับ ปึ๊ด คราวนี้ผมจะต่อจาก ตรงนี้บ้างนะครับ กลับมาเชื่อมตรงนี้เพื่อให้เป็นเส้นโค้งเขามานะครับ ก็ลากไป ปั๊บ ได้ออกมาจุดว่าง ทำให้เป็นสีเหลืองคลิกขวานะครับ โอเค คราวนี้เราจะมาเชื่อมเขาต่อ นะครับ คราวนี้ผมจะเชื่อมตั้งแต่จุด สุดท้ายมาจุดอันนี้เลย ซูมนิดนึงครับไปจะต่อเนื่อง ปั๊บ ก็ซูมเอาลงมา ผมจะเลื่อนจุดนี้เลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ลากแขนออกมา อ่า น่าจะใช้ได้ โอเค คลิกช่องว่าง แล้วก็คลิกขวาจะได้เส้นสีเหลือง คราวนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ผมก็จะมาเชื่อมจุดกัน ระหว่างจุดสุดท้ายกับจุดสุดท้าย จะสังเกตว่าผมจะไม่ให้มันชนกันตั้งแต่ตอนแรก จะมาเชื่อมทีหลังนะครับ เพราะมันจะได้เป็นจุดโค้งมนชัดเจนกว่า สวยกว่า ปั๊บ แล้วคลิกขวาปุ๊บ อ่า เราก็ได้รูปแบทแมนออกมาแล้วครับผม ซึ่งจะเป็นรูป เชื่อมติดกัน รูปนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็เชื่อมให้จุดให้มันติดกันนะครับ ปื๊ด ก็เป็นรูปเดียวกัน คราวนี้ผมจะทำเส้นนั้นเป็นสีดำ อ่าฮะ เราก็ได้เส้นสีดำ คราวนี้ อ่ะ อันนี้ลองเซฟดูก่อนนะครับ หน้าเดสก์ท็อป คราวนี้เราทำยังไงต่อ ตรงนี้เขามันเป็นสีดำนะครับ อ่ะ ผมจะยกเลิกรูปแบทแมนออกไป ก็คือให้มาคลิก Erase แล้ว Unlock ออก คราวนี้รูปแบทแมนเราสามารถเลื่อนที่ได้แล้วครับ ปื๊ด เลื่อนได้แล้ว อ่ะ คราวนี้เราก็มาสนใจรูปที่เราทำไปเมื่อตะกี้นะครับ ทำยังไง แล้วก็เปลี่ยนรูปมาเป็น bitmap ครับ เหมือนเดิม ปื๊ด อย่างที่เคยทำนะฮะ เซฟนิดนึง แล้วก็มา edit bitmap นะครับ รอแป๊บหนึ่งโอเค ได้ออกมาแล้วนะครับ รูป bitmap ที่เป็นเขาของแบทแมนก็จะเป็นโครงเส้นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการเทสีลงไปนะครับ ก็มาคลิกแล้วเราก็เทสีลงไปในช่องว่าง อ่ะ เราก็ได้สีออกมาแล้วครับ คลิกลงไปเลยนะครับ คราวนี้สำเร็จเรียบร้อย ก็เปลี่ยนนะครับ ตรงไหนเป็นสีว่างก็เป็นสีขาว ตรงไหนเป็นสีดำก็เป็นสีดำเหมือนเดิม โดยใช้คำสั่ง image แล้วก็ convert to black and white ครับ ปุ๊บ กด yes ครับ เหมือนเดิมครับ เราเลือกเป็น line art แล้วเลือกตรงเส้น threshold เนี่ยมาให้เกือบสุดๆนะครับ ถ้าสุดมากนี่มันก็จะขยายรูปขยายสีดำให้มันติดขอบมากที่สุด แต่อย่าเต็มนะครับ ถ้าเกิดเต็มมันจะดำหมดเลย เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ใกล้ๆ แล้วก็โอเคปั๊บ เราก็ได้ อาจจะไม่เนียนมากครับ แต่ตอนเรา trace เดี๋ยวมันจะเนียน ก็ finish ไป แล้วก็ yes เป็นคราวนี้เราจะได้รูป bitmap ที่เป็นเขาของแบทแมนแล้วนะฮะให้ขอคลิก save นิดนึง คราวนี้เราจะ trace นะครับ เลือก trace bitmap เอา line trace line art นะครับ คลิกลงไป คอยไปเรื่อยๆครับ อ่า มาอย่าลืมคลิกปุ่มตรงนี้นะครับ remove color from entire image เป็นการลบอันที่เป็นสีขาวออกนะครับ ปื๊ดเรียบร้อยครับ ถ้าเราอยากให้มุมแต่ละมุมเนี่ยมีความโค้งมากเท่าไหร่ก็มาเพิ่มตรงนี้ได้ครับ อ่ะผมให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเคไป เรียบร้อยครับ เราก็จะเทียบกันดูนะครับ เขาแบทแมน เราก็ได้มาแล้วนะครับ เหมือนไหมครับ เหมือน โอเค ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ ข้อดีของตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา trace รูปแบทแมนเลย มันจะเกิดเป็นรอยหยัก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 อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ Bezier ก่อนสร้างรูป จะเห็นได้ว่าขอบมันจะเนียนมากครับ อ่า เวลาเราตัดนะครับ ลองตัดดู กดตัด plot preview นะครับ จะเห็นว่าปื๊ดตัดไวมาก ไม่ดูไม่ทันเลยครับ ปื๊ด อ่า ผมสมมติว่าผม playback ให้ speed มันน้อยๆ เหลือหนึ่งคือช้าสุดนะครับ ปื๊ดเราก็จะเห็นนะครับ แนวการตัดของมัน อย่างนี้นี่เอง โอเคครับ หวังว่าเราคงลอกลายโดยใช้คำสั่ง Bezier ใน CorelDRAW ได้สำเร็จนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ จะได้ช่วยงานกันนิดนึงครับ จุ๊บๆ